สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่นำบ่าวโปครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลง วันนี้จะพามายามบั้งยามมื้อแลงครับ บั้งเฮาผูกไว้หลายมื้อแล้วครับ เฮาผูกเคลียร์ฝั่งไปจั่งซี้แล้วยามน้ำลง เดี๋ยวมาเบิ่งบั้งเฮานะครับนี่ นี่ครับ ปลาเป็นปลาหมูทอก ปลาหมูทอกกับปลาแข้วไก่นะครับ มันเข้า หนึ่งก็เป็นปลาหลาด แต่ว่าเฮาก็ผูกไว้ ผูกไว้ข้างฝั่ง บัดนี้สองสามมื้อเฮาก็มายามเทื่อนึง ปกติเฮาจะมายามประมาณทุ่ม 2 ทุ่มยามมื้อคืนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาถ่ายคลิป บัดนี้เฮามาให้ถ่ายเบิ่งตะเว็นแหน่ เพราะว่ายามมื้อคืนมันสิยากครับ ข้างในมันก็เป็นโกนนะครับ ว่าทั่งขอมันออก ทั่งขอมันออกให้เบิดครับ บัดนี้เอาไม้แห้งยัดเข้าไปครับ แต่ว่าก็บ่ได้ยัดแน่นนะครับ นี่ฮะ ปลา ปลาที่เข้าก็เป็นปลาหมูทอก ปลาแข้วไก่ ปลาหลาดนี่นะครับ แต่ว่าก็บ่หมานซุมื้อเด้ครับ <laughs> มื้อเข้าก็เข้า มื้อบ่เข้าก็บ่นั่นนะครับ บ่ค่อยเข้า บ่หลาย เพราะว่ามันก็เป็นบางมื้อคือกันครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ว่ามันมีตัวน้อยตัวใหญ่ ยามเฮาขึ้นเรือไป บ่าวโปก็ไปคัดออกอีกเทื่อนึง คัดเอาตัวน้อย ปล่อยลงซีคืน เอาแต่โตมันใหญ่เติบ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ มีทั้งน้ำทั้งตอน ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ผูกไว้ ตอนนี้น้ำก็ลดลงเกือบสิปกติแล้วครับ จากช่วงว่าหั้นมันขึ้นล้นฝั่งไปพุ้นแล้วครับ ล้นฝั่งไป บ่าวโปก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วครับ เพราะว่ามันหาหยังบ่ค่อยได้ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ขาดบั้ง บั้งคุกหลุด เชือกขาดครับ เอามาผูกไว้ก่อนครับ บั้งนี่เฮาก็ผูกไว้ช่วงน้ำลงนี่ เฮาก็สามารถยามไปได้ตลอดครับ จนฮอดน้ำขึ้นปีหน้าพุ้นละครับ น้ำขึ้นปีหน้าเฮาก็จั่งขยับขึ้นหรือเอาไปเก็บไว้ บัดยามสิเอาลงมาเฮาก็ต้องมาแช่น้ำให้มันจม แล้วก็จั่งเอาลงมาผูกใหม่ แต่ไม้ที่เฮาใช้ก็เป็นไม้ไผ่แห้งนะครับ แต่ว่าเพิ่นยังว่ามันเข้าดี แต่ไม้เป็นมัน ยามเฮาเอามาลงนี่ มันจะมีกลิ่น ปลามันจะบ่ค่อยเข้าครับ อันนี้ไม้แห้ง เฮาต้องไปแช่น้ำผูกพ่วงไว้พุ้นครับ เลยครับ เลย เลย นี่ ผูกถี่ๆ กันไว้ครับ เพราะว่าผู้อื่นเพิ่นก็ผูกคือกัน ก็แบ่งกันครับ ของบ่าวปุ้งนี่ก็อยู่บ่หลายครับ ตัวเดียว พอดีมื้อนี้อากาศอุ่นขึ้นนะครับ ช่วงสองสามมื้อหั้นหนาว ไปใส่เสื้อกันฝนมาพุ้นแล้วครับ เพราะว่าอากาศมันเย็น มื้อนี้ไคแน่แล้วครับ เฮาก็ปล่อยมันไป เบิ่งต่อหน้าครับ น่าจะมันติดไม้ครับ แต่ว่าเฮามายามยามมื้อแลง บ่ทันได้มืดก็ดีคือกันล่ะ เพราะว่ายามคืนนี่ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มมืดมานี่ งูเขียว งูเขียวมันหลายครับ มันมักมาเกาะนำฝั่ง นะ ยามเฮาไปคัด เฮาก็ต้อง ก็บ่แม่นว่าเอามือคัดนะครับ เฮาเอากระจาด กระจาดที่ตาห่างจักหน่อย พอมันหลมตัวน้อยออก ตอนนี้เฮาก็ตักแล้วก็ห่อในน้ำให้มันลอดออกครับ ตอนนี้เฮาก็ยังให้มันยังแต่ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่เต้นออก น้ำก็กำลังไหลแฮงนะครับ อันนี้ปลาสร้อยก็บ่มีแล้วครับ ปีนี้ปลาสร้อยบ่เต้น เต้นแต่ช่วงน้ำหลายๆ บัดนี้ช่วงน้ำลดลงมานี่บ่หลาย พู้นครับ ปลาหลาดใหญ่ มันเข้าบั้ง ขยับมันลง อันนี้ปลาแข้วไก่ครับ ปลาแข้วไก่ มันคล้ายๆ กันกับปลาหมูทอง แต่ว่ามันนั่นกัน นี่ปลาหมูทองจะเป็นแบบนี้ฮะ อันนี้แข้วไก่ ซ้ายมือของบ่าวปุ๊กนี่คือปลาแข้วไก่นะครับ แล้วผูกไว้ น้ำขยับลง เฮาก็เอาลงนำ น้ำไหลวน ขี้ตม ใกล้สิเบิดแล้วครับ หลังนี้ครับ หลังสุดท้ายครับ พอได้อยู่ครับ หลังสุดท้าย ตกน้ำก็มี ครับ สำหรับคลิปมายามบั้งนะครับ ยามแลง หมานอยู่ครับ พอได้อยู่ครับมื้อนี้ ปลาก็บ่มีตัวใหญ่ปานใด แต่ว่าก็พอนั่นอยู่ครับ นี่ ตัวใหญ่สุดครับ อันนี้ปลาแข้วไก่ ปลาแข้วไก่ แล้วมีปลาหลาดตัวหนึ่งครับ มีปลาหลาด ปลาอยู่ใต้เฮียครับ แต่ว่าจะเปิดให้เบิ่งกันนะ หัน นี่ครับ อยู่ใต้นี่นะครับ แต่ว่าก็บ่ถือว่าหลายปานใดครับ ครับ สำหรับมื้อนี้มายามบั้งนะครับ กับบ่าวฟุกนี่ ก่อนจะมาอำลาพาจาก ฝากกดติดตามบ่าวฟุกนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ